คว่ำ อ่ามันมีรูปอยู่อ่ะเอาเอาเทรูปออก เอารูปออก ดึงรูปออก วางให้ตรงแล้วก็ไปหาอันอื่นมาต่อ อ่า ตรงไหนเหมือนตรงไหนก็วาง ถ้าไม่ใช่ก็เปลี่ยนอันใหม่ อ่า วางไป อ่า หมุนด้วยนะ กลับหัวกลับหางเปล่า อ่า หาที่ตรงไหนเหมือนตรงไหน อ่า วาง อ่า วางต้องชิดดิชิดชิด วางให้พับอันอันที่เหมือนนะ
ไดอารี่ที่รัก จะมาช่วยข้าออกจากหอคอยและพาข้ากลับมาหาญาติพี่น้อง
เริ่ม
และทุกคนก็ไปอยู่กันอย่างมีความสุขชั่วนิรันดร์
ให้ชิดที่ลูกแบม ชิดขึ้นไปข้างบน
นาง
อ่า ดันให้ชิดอีก
ฟิโอนาชา
อ่า
นางฟิโอนาชามิ่งนาง
อ่า ให้ตรง นั่นแหละ
ฟิโอนาชามิ่ง นางฟิโอนา
กลับหัวกลับหางแบม หมุน วางให้ตรงก่อนแบมอย่าเพิ่งหยิบอันใหม่ดิ เออ แล้วหยิบขยับอันนั้นลงมา เออ อ่า หยิบปั๊บ อ่า ขยับลงมา ขยับลงมาให้ชิด อ่า ขยับอันบนลงมาให้ชิด อ่า ให้ชิดที่ลูกแบมวางไม่ชิดเลย เออ อ่า หันมามอง ให้ชิดยังไม่ชิดยังไม่ตรงร่องเลย ยังไม่ตรงร่องเลย อ่า เก่งมาก ไป